สวัสดีครับผมช่างฮาร์ทนะครับวันนี้มารีวิวงานซ่อมนะครับตัว macbook ตัวนี้เป็นตัว macbook A1706 ก็เป็นตัว 13 นิ้ว Touch Bar นะครับปีประมาณ 2016 ถึง 17 นะครับอาการที่ผมเจอก็คือมันขึ้น folder นะครับ ตัวนี้ลูกค้าไปที่ศูนย์มาแล้วทางศูนย์เนี่ยนะครับแจ้งก็คือเปลี่ยนตัวเมนบอร์ดใหม่ ก็ราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับเปลี่ยนเมนบอร์ดก็เลยลองติดต่อเข้ามาทำการซ่อมนะครับผมก็โอเคราคาย่อมเยานะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราลองซ่อมนะครับด้วยการ เช็คตัวเรื่องของระบบไฟเนี่ย ของตัวเมนบอร์ดก่อนนะครับอาการที่ไม่เจอฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันก็จะมีตัว IC ที่มันควบคุมอยู่นะครับผม มีเช็คเบื้องต้นมาคร่าวๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดบอร์ดวิวให้ดูอันนี้เป็นหน้าตาของตัวเมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้รหัสบอร์ด รหัสบอร์ดก็จะอยู่แถวนี้นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าในกล้องผมว่ามันไม่น่าเห็นนะ ไกลเกิน เนี่ยแถวนี้นะครับเป็นโค้ดตรงนี้ ก็เดี๋ยวผมเปิดเลยแล้วกันนะครับเป็น 82000239 นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ มันจะมีตัว IC ตัวเนี้ยซึ่งคล้ายๆกับตัว Mac 12 นิ้วที่เป็นปี 16-17 นะครับ IC ตัวเนี้ย U9300 เนี่ยมันตัวมันเองเนี่ยชอบมีปัญหานะครับ ผมก็จะ ใช้วิธีการเปลี่ยนตัว IC ตัวนี้นะครับ U9300 นะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับว่าเราเปลี่ยนยังไง ครับมาดูในกล้องนะครับ คือ IC ตัวนี้นะครับ ถ้าดูจากในกล้องนะครับจะเห็นชัดเจนนะครับตัวนี้เป็น U9300 เดี๋ยวเราจะถอดเปลี่ยน IC กันครับ สวัสดีครับคุณนิววันนี้มาดูงานตัวนี้กันครับ1706นะครับขอบคุณคุณนิวมากเลยช่วย คอมเมนต์ให้นะครับขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ เดี๋ยวลองมาดูงานตัวนี้กันครับ พอดีเพิ่งเคยเจอแบบ ที่เป็นรุ่นนี้นะครับปกติจะเจอ Mac 12 นิ้วจะเยอะแต่ว่าตอนนี้มาเจอรุ่นนี้นะครับว่า อาการขึ้น folder เนี่ยนะครับรุ่นนี้ ปกติอาการที่เจอบ่อยๆมันจะเป็น ของตัว Mac 12 นิ้วเนาะ A1534 นะครับ วันนี้ผมเก็บตะกั่วเอาแบบนี้เลยนะครับใช้หัวแรงเก็บ จะแกะ ตัว IC จากบอร์ดอะไหล่นะครับ นี้เป็นตัวบอร์ดอะไหล่
Mac OS contains a built-in screen reader called VoiceOver. If you know how to use VoiceOver, press Command F5 now to turn it on and set up your Mac. If you would like to learn how to use VoiceOver to set up your Mac, press the Escape key.
โอเคนะครับ ทีนี้เราจะมาใส่ตัว IC เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว สวัสดีวิชัย ขอบคุณมากเลยที่ช่วยคอมเมนต์ให้นะ ขอบคุณมาก อันนี้อาการไม่เจอฮาร์ดดิสก์นะ ขึ้น folder A1708 คุณนิวบอกว่าอะไรนะ โทรตามลูกค้าเลยครับผม โอ้ ขอบคุณครับ เปลี่ยน IC เลยนะ เปลี่ยน IC U9300 เลย C ตัวนี้แหละ ใครเจออาการขึ้น folder สำหรับรุ่น A1706 ก็ลองเปลี่ยน IC ตัวนี้ดูก่อนนะ เดี๋ยวมา test กันดูนะครับว่า เจอข้อมูลไหม โอเค อันนี้เป็นตัวเครื่องนะครับผม ประกอบเครื่องก่อน มีลูกค้ามาถามว่า macbook 13 นิ้ว 2015 เครื่องดับเปิดไม่ติดแต่ชาร์จไฟขึ้นปกติ เครื่องดับเปิดไม่ติด นะครับ แต่ชาร์จไฟขึ้นก็คือสัญลักษณ์ตัวชาร์จมันขึ้นไฟเขียวแล้วก็ตัดส้มใช่ไหมครับ แต่ว่า ภาพหรือว่าแบบสถานะเครื่องมันไม่มีเสียงแบบเปิดติดเสียงพางเสียงอะไรไม่มี อาการพวกอย่างนี้นะครับ เกี่ยวกับ ระบบชาร์จแบบปกติแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมีระบบไฟที่ ต่อออกไปจากระบบชาร์จ เช่น ระบบไฟ 3.3 โวลต์ ระบบไฟ 5 โวลต์ ระบบไฟ พวกชุดหลังๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ระบบชาร์จปกติ <laughs> ผมมาพูดเป็นภาษาช่างลูกค้าน่าจะงงแน่เลย <laughs> ก็เป็นว่าคือโดยรวมแล้วครับ ถ้าอาการอย่างเงี้ย ส่วนมากถ้าไปที่ศูนย์เนี่ย ศูนย์ก็จะตีเปลี่ยนบอร์ด เปลี่ยนเมนบอร์ดใหม่ หรือถ้าไปตามร้านซ่อมทั่วไปนะครับร้านอย่างร้านผมอย่างเงี้ยร้านซ่อมทั่วไปเนี่ยช่างเนี่ยก็จะตีว่าเครื่องนี้เปิดไม่ติดนะเมนบอร์ดเสีย แต่ว่าในส่วนของรายละเอียดของงานซ่อมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบที่ผมบอกว่าระบบชุดไฟมันระบบชาร์จทำงานปกติ แต่ว่าระบบเปิดเครื่องใช้คำว่าระบบเปิดเครื่องของตัวเมนบอร์ดเนี่ยมันเปิดไม่ติด มันมีอาการช็อตหรือว่ามีอาการเสียอยู่นะครับ ทีนี้เรื่องของราคาซ่อมอ่ะที่ถ้าเป็นศูนย์ก็จะค่อนข้างสูงหน่อยเพราะว่าเขาเปลี่ยนบอร์ดเขาไม่ได้ซ่อม แต่ถ้าเป็นร้านทั่วไปนะครับ ก็ราคาก็จะเริ่มที่ 3,500 ถึงไม่เกิน 5,500 นะครับ เพราะว่ารุ่นของลูกค้าตัวนี้ก็โอเคมันเป็นปี 2015 มันก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ ราคาสูงสุดก็ซ่อมกันประมาณไม่เกิน 5,500 นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ เฮ้ย โอ้โห พี่ตี้มา ขอบคุณครับพี่ตี้ สวัสดีครับพี่ โอ้โห จดไม่ต้องจดหรอกพี่ มีอะไรโทรถามเลย คนกันเองแหมพี่ ก็ยังไงขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่เข้ามา ถามนะครับ ก็ มานี้ส่วนถ้าแบบว่าอยากรู้ถึงวิธีการซ่อมอ่ะ ก็ จริงถ้าจะให้ผมแบบรีวิวให้แบบนี้ก็ทำได้นะครับ ส่งมาแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยไลฟ์สดรีวิวซ่อมไปด้วยกัน ดูไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็จะแบบงงๆหน่อยครับ แต่ว่า ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็ซ่อมแบบนี้ครับ ร้านทั่วไปก็ซ่อมกันแบบนี้แหละแต่ว่ามันก็จะมีผมที่ทำสื่อออกแบบนี้นะครับจะได้ลูกค้าจะได้สบายใจ ว่าเอ้ยทางร้านแบบว่าไม่มีหมกเม็ดแน่นอนนะครับเราทำงานให้เห็นเลยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมอาจจะแบบแปลกกว่าที่อื่น <laughs> ก็ร้านสมายทีมี6สาขานะครับผมมี Mega Bangna Terminal Asok Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคแล้วก็ส่วนผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่เอาเป็นว่าลูกค้าถ้าแบบใกล้ที่สาขาไหนส่งมาก็ได้แล้วเดี๋ยวเครื่องอ่ะมันจะถูกลำเลียงส่งมาให้ผมที่สำนักงานใหญ่แถวๆบางนานี่เองนะครับ ก็ต้องลองดูเช็คดูว่าใกล้ที่ไหนอะไรเงี้ยครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาช่วยคอมเมนต์สอบถามนะครับ ปกติก็ เนี่ยครับผมก็อยู่กับคุณนิว <laughs> คุณนิวคนแรกนะฮะคุณนิว ซ่อมฝึกอะไรกันมาเรื่อยครับ 4-5 ปีละ ก็โอเคนะครับ นี่ผม เดี๋ยวจะเทสดูนิดนึงนะครับแต่ว่าเล่นขันน็อตตรงจอแล้ว <laughs> แล้วก็ถ้าจะเอามาฝาก อ๋อ โอเคครับ ผมอยู่ติดบิ๊กซีบางพลีครับ อ๋อ ก็จะมาให้ผมซ่อมให้ แล้วก็มานั่งรอเลยก็ได้นะครับ ผม Head Office ผมอยู่ที่ Head Office อยู่ตรงข้าม Mega Bangna หรือว่าถ้าแบบว่าไม่รีบก็เอามาฝากที่เมกะ แต่ว่าถ้าตอนที่จะเอามาฝากก็บอกว่าติดต่อช่างฮาร์ดไว้นะครับ เพราะว่าช่างหน้าร้านเขาจะได้ ดูแลให้เป็นพิเศษนะครับผม ก็ติดต่อช่างฮาร์ดเอาไว้ จะเอาเครื่องมาส่งซ่อม แต่ถ้าจะมาหาผมที่สำนักงานใหญ่นี่ก็ได้ครับผม มาก็มานั่งรอได้ แต่ว่าบอกผมล่วงหน้านิดนึงนะครับ <laughs> เคสนี้เป็นไหนครับ อ๋อ มันขึ้น folder ครับพี่ตี้ ผมยังไม่รู้เลย ผมแก้ผ่านเปล่าเนี่ย ผมไขน็อตซะเยอะเลย เดี๋ยวแกะกัน หน้ามืด <laughs> เคสนี้มันขึ้น folder ครับ มันไม่เจอฮาร์ดดิสก์ครับพี่ ขึ้น folder โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาคอมเมนต์ ติดหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวมาลุ้นกันดูนะครับ ผมก็กลัวๆอยู่เหมือนกัน ลองดูครับ ติดขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ขึ้นรูปสัญลักษณ์โลโก้มาแล้ว นี่นะครับผม ตัวนี้มันติด password โอท็อปพี่เขามี password ให้เราป่ะ มีป่ะไอ้ที่พี่เขาที่ว่าไม่เจอฮาร์ดดิสก์อ่ะ ช่วยขอ password ให้พี่หน่อย โอเคนะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับผม มันเจอฮาร์ดดิสก์แล้วตอนแรกคือมันจะขึ้นรูป folder นะครับแต่ว่าอันเนี้ยเจอฮาร์ดดิสก์เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณคุณนิวมากนะครับขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่มาคอมเมนต์ให้ขอบคุณพี่ตี้นะครับขอบคุณวิชัยสังกพันธ์ด้วยนะครับ ก็ ตัวนี้อาการเสียก็เป็นที่ U9300 นะครับตัวนี้ผมเปิดตรงเดสก์ท็อปให้ดูก็คือตัวนี้นะครับ ตัว U9300 ตัวนี้นะครับใครเจออาการ folder เปลี่ยนตัวนี้เลยนะครับผม ก็โอเคครับวันนี้ผมช่างฮาร์ทขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ตี้ครับพี่ครับสวัสดีครับ